สวัสดีค่ะลุงป้าน้าอาค่ะ ตอนนี้แม่แป้งมาถึงป่านะคะ ไปโรงพยาบาลมานะคะ ออกจากโรงพยาบาลก็มาถึงมาป่าเห็ดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย ไม่รู้ต้องไปอย่างนี้หรือเปล่า เก็บทั้งชุดสูทชุดอันนี้หรือเปล่า แต่จะยืมเสื้อผ้าคุณพ่อในนี้ใส่นะคะ เดี๋ยวแม่แป้งมาพูดผลสรุปว่าหมอตรวจว่าไงมั่งที่บ้านนะคะ มา ตอนนี้ไปเก็บเห็ดกันก่อนเลยจ้า ไป มันไม่มีถุงมือค่ะทุกคน คิดว่าจะได้เข้าป่าเนาะ ขับมาจากไปหาหมอก็มานี่เลย เดี๋ยวรีบเก็บ มีแต่มด โอ้ย <laughs> เสียวมือแท้ ไม่ใส่ถุงมือ เป็นยังไงไม่รู้ มดเต็มเลยนะคะ มดเล็กๆ ไอ้มดอันเนี้ย เจ็บ เวลากัดนี่เจ็บมาก โอ้ ขา มดเต็มเลยนี่ มีแต่มดเนี่ย มดนี่เจ็บแฮะ โอ้ย โอ้ย กล้องมาก่อน ข้ามไปฝั่งนั้นก็น้ำนะคะ เปียก ต้องมุดเอา โอ้ย สวย เจ็บ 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 Jag plockar av. Bra. ขาแม่พี่น้องเอ๋ย โอ้ย จะลมแตก ดูนะ โอ้ ดูดอกนี้ใหญ่ เดี๋ยวเอาดอกน้อยก่อน บ่มีถุงมือเด้อ ถุงมือหมด โอ้ย ใส่ราคา ร่วงกับตาย่านอะ ดูดิ อันนี้ นี่ โอ้ย ขาดเครื่อง เป็นหยัง
3 kilo då.
Är du säker?
Tror du inte?
Nej.
Säker på det? Det är jag 100 på att du får. Se att det går bra att hämta imorgon eller på torsdag. Till den så svarar han snart. Vänta lite snart.
Vi ska inte små berget. Det finns ingenting. Jag ska back tillbaka och vidare till sista hål.
Vad säger du?
Ska till sista hål.
อันนี้ก่อนนะ ขาเบิ่งดู ยังบ่งาม
Nice! Har du hittat dem själv?
โอ้ย
Har du hittat dem? Wow! Så fina de var då. Den ser ut som en stor blomma.
โอ้ Kolla! ตัวน่ะ แปลกมาก อ้าย โอ้ ขาอวบแฮงปีนี้ เออ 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 ทุกคนดู สวย สวย โอ้โห สวยมาก นะ Så.
Se vad han skrev nu förresten.
Inte prata när jag filmar. Där framme.
เกือบไม่ทันสัตว์ป่านะ คุณนะ หลบดีดีคุณนะ ต้องแหวก ต้องหาดีๆ ไว้ก่อนเด็กน้อย Upp det där. Känner många plats. Så där. Zoom, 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 zoom. Där. Let's go. Dålig.
Ja, dålig, ja.
Men det är dåligt ละ ใหญ่ เหนื่อยแล้วทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปป่าใหญ่ อันนี้มาเก็บซิมเพิลเฉยๆ เก็บหลังจากไปหาหมอมานะคะ เดี๋ยวมาลุ้นว่าจะได้กี่กิโลกัน ไป เจอกันที่บ้านจ้ะ คือตอนนี้คือพนันกันนะคะ <laughs> การพนันเป็นสิ่งไม่ดี แต่ว่าเราพนันกันนะคะว่าเราจะได้กี่กิโล มาแป๊บเดียวเอง มาไม่ถึงชั่วโมงมั้ง แม่แป้งคิดว่าได้ 3 กิโลหรือ 3 กิโลครึ่ง คุณพ่อคิดว่าได้ 4 กิโลหรือ 4 กิโลครึ่ง มาดูกันว่าใครจะชนะ อยู่ข้างไหน อยู่ข้างไหน ข้างแป้งกด 1 ข้างคุณพ่อกด 2 แม่แป้งจะไปแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมาตามต่อคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกันนะคะ สวัสดีจ้า